มีข่าวเกี่ยวกับเย่หมิงไหม
พระราชวังอาณาจักรชุย รายงานผู้อาวุโส เย่หมิงหายตัวไปหลังจากซูหลานถูกส่งไปในนรกโดยองค์ชายเจียง และไม่นานมานี้ องค์ชายเจียงสั่งให้ผู้เยี่ยมยุทธเทพเจ้าสังหารเย่หมิง แต่เย่หมิงหนีไปได้ เพราะเขาใช้ยันมากมาย
น้อย ข้าไม่คาดเลย ว่าไอ้หนูนี่จะมีหลายชีวิตและโชคดีมาก แต่ข้าจะไม่ปล่อยให้เขาใช้ชีวิตอย่างอิสระ ในตอนที่แดนศักดิ์สิทธิ์ซานเทียนของเราควบคุมมติสวรรค์ เราจะสามารถค้นหาเย่หมิงได้ในพริบตา และถ้าเวลานั้นข้าเจอเย่หมิง ข้าจะสังหารเย่หมิงในกระบวนท่าเดียวอย่างแน่นอน
เจียนเฟย ทำไมเจ้ายังยืนกรานที่จะค้นหาไอ้หนูนั่น
คารวะท่านผู้ครองแดนศักดิ์สิทธิ์
เย่หมิงไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับแดนศักดิ์สิทธิ์ซานเทียน ทำไมเจ้ายังหมกมุ่นกับเขา ในฐานะผู้เยี่ยมยุทธนักบุญ เจ้าควรมีสติปัญญาเหมือนผู้เยี่ยมยุทธนักบุญคนอื่น
เจียนเฟยจะเชื่อฟังคำสั่งของท่านผู้ครองแดนศักดิ์สิทธิ์
เจ้าน่าจะรู้เป้าหมายของเราแล้ว การเดินทางเกี่ยวข้องกับความอยู่รอดของแดนศักดิ์สิทธิ์ แดนศักดิ์สิทธิ์จะยึดครองจุดสูงสุดของแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งเก้า ถ้าเราทำไม่สำเร็จ ตอนนั้นแดนศักดิ์สิทธิ์จะเสื่อมถอย และความสำเร็จของเราจะสูญเปล่า
ท่านผู้ครองแดนศักดิ์สิทธิ์ ข้าเชื่อว่าด้วยอำนาจของแดนศักดิ์สิทธิ์ของเรา เราจะได้มติสวรรค์มาอย่างแน่นอน
ข้าคิดว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้น นอกจากนี้ อายุของข้าก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ และมันยากที่จะคำนวณ ข้าเห็นความวุ่นวายมากมายจากที่นั่น
เป็นไปได้ยังไง ท่านผู้ครองแดนศักดิ์สิทธิ์
ความวุ่นวายไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ใช่ไหม และมีแต่เราที่รู้สถานที่ที่เมล็ดพันธุ์แห่งโชคชะตาจะถือกำเนิด
สิ่งต่างๆในโลกนี้ไม่แน่นอน ระวังไว้ให้มาก แต่เจ้าไม่จำเป็นต้องกังวล ข้าไม่ได้อยู่เฉยๆ ข้าเชิญสหายทั้ง8มาช่วยเราแล้ว เราจะเคลื่อนไหวให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ข้าอยากถามเจ้า เจ้าพร้อมที่จะเคลื่อนไหวหรือยัง
ข้าได้ปิดประกาศเพื่อดึงดูดยอดผู้เยี่ยมยุทธไว้แล้ว ข้าขออนุญาตไปคัดแยกผู้เยี่ยมยุทธเหล่านั้น ในตอนที่เรียบร้อย ข้าจะรายงานให้ท่านทราบ
นี่พี่ชาย ตามข้อมูล ทันทีที่เราเข้าร่วม เราจะได้300,000เหรียญวูซุน ข้าไม่คาดเลยว่าแดนศักดิ์สิทธิ์ซานเทียนจะร่ำรวย เจ้าอย่าตื่นเต้นเกินไป ตามข้อมูลนั้น เราจะถูกส่งไปยังสถานที่บางแห่งเพื่อทำการสำรวจ เจ้าน่าจะตระหนักได้ว่าด้วยจำนวนเงินขนาดนั้น การสำรวจมีแนวโน้มที่จะเป็นสถานที่ที่อันตราย แดนศักดิ์สิทธิ์ซานเทียนแปลกจริงๆ ทำไมการสรรหาคนรับแค่ยอดผู้เยี่ยมยุทธเท่านั้น ใช่ มันก็เข้าท่า แต่ข้าคิดว่าไปสำรวจควรมีผู้เยี่ยมยุทธที่ขอบเขตสูงจะไม่ดีกว่าหรอ หรือเราเป็นแค่เหยื่อล่อสำหรับพวกเขา การจ่ายเงินขนาดนั้น ข้าคิดว่าทุกคนน่าจะรับความเสี่ยงได้ และความเสี่ยงนั้นมีชีวิตเป็นเดิมพัน ข้าสังเกตว่าคนส่วนใหญ่เป็นคนจากอาณาจักรวิหกเพลิง หรือกองทัพเทียนหยาน และยังมีลูกน้องของฟานซี่กวง ข้าคิดว่าพวกเขาคงจำข้าไม่ได้
ทุกคนเงียบ มันจะเริ่มในไม่ช้า
เจ้าเจียนเฟย เจ้ามาที่นี่จริงๆ ถ้าไม่ใช่เพราะเจ้า ผู้คนจะรู้ตัวตนที่แท้จริงของหลานเอ๋อได้ยังไง ทั้งหมดนี้เป็นความผิดของเจ้า หลานเอ๋อทรมานมาก และนางหนีไปยังโลกใบใหญ่ซานเทียน แม้แต่ในช่วงสุดท้ายของชีวิตนางก็ถูกส่งไปนรก
นายท่าน ระงับความโกรธของท่านไว้ก่อน สถานที่นี้อันตรายมาก ถ้าท่านโจมตีที่นี่ ตอนนั้นทุกคนจะรู้จักตัวตนของท่าน และแม้แต่องค์ชายเจียง
ใช่ ข้าจะไม่โจมตีนาง ข้ารู้อยู่แล้วว่าองค์ชายเจียงก็อยู่ในโลกใบใหญ่ซานเทียน มีโอกาสมากมายสำหรับข้าที่จะฆ่าผู้หญิงคนนั้น
วันนี้เราจะไปสำรวจสถานที่ลับ และเราจะได้สมบัติมากมาย ทุกคนต้องเข้าใจกฎของการสำรวจ ข้อแรก ทุกคนต้องเชื่อฟังคำสั่ง และห้ามทำอะไรตามอำเภอใจ ใครก็ตามที่ขัดขืนจะถูกฆ่าทันที ข้อ 2 เมื่อเข้าร่วมแล้วไม่สามารถล้มเลิกได้ ใครก็ตามที่ล้มเลิก คนนั้นจะถูกฆ่าตายคาที่
ขอประทานโทษ ข้าอยากถาม หลังจากได้ยินกฎข้อที่2และการสำรวจสถานที่ลับยังไม่เริ่ม ข้าล้มเลิกตอนนี้เลยได้ไหม
น้อย กฎถูกวางไว้แล้ว ใครก็ตามที่พูดว่าล้มเลิก มันผู้นั้นจะตาย
ข้าจะเลือกคนบางคน เจ้า เจ้า และเจ้าด้วย เจ้าสามคนมากับข้า ข้าอยากถามเจ้า และข้าหวังว่าเจ้าจะตอบคำถามอย่างตรงไปตรงมา เจ้าสามคนมีความสามารถในการฆ่าผู้ย่ำยุทธวูซงไหม
แค่ผู้เยี่ยมยุทธบู่ซง สำหรับข้ามันง่ายมากที่จะฆ่า ระหว่างที่ข้าอยู่ในขอบเขตยอดผู้เยี่ยมยุทธ ข้าสังหารผู้เยี่ยมยุทธบู่ซงไปหลายคนแล้ว ก็แค่ผู้เยี่ยมยุทธบู่ซง ข้าสังหารได้อย่างรวดเร็ว
เอาล่ะ ข้าพอใจในคำตอบของเจ้า เจ้าสามคนมีงานอื่น มากับข้า
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ